ช่วงนี้สนับสนุนโดย Hilux Revo เอาละครับและตอนนี้เราต้องมาหาผู้ที่เข้ารอบนะครับ1ใน12ท่านต่อไปนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มที่เจ๊แหม่มก่อนเลยครับ
เลือกคุณหนึ่งฮะ
เลือกหนึ่งครับ และต่อไปเลยนะครับพี่เป็กกี้ครับ
ขอเลือกคุณหนึ่งค่ะ
เลือกหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ เอาละครับและต่อมานะครับเป็นคุณเกรซนะครับ หากคุณเกรซเลือกหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าหนึ่งจะเป็นผู้ชนะและมีสิทธิ์เข้ารอบต่อไปทันที คุณเกรซจะเลือกใครครับ
จะใครไปไม่ได้นอกจาก
คุณหนึ่งค่ะ
เลือกหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่า หนึ่งคือผู้เข้ารอบเป็น1ใน12คนที่มีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินรางวัล100,000 บาท ถามพี่ปานครับพี่ปานจะเลือกใครครับ
เลือกแล้วก็อย่าทำให้ผิดหวังคุณหนึ่งค่ะ
เฮ้ พี่ปังแล้วครับ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วบักหนึ่งนี่หมูเฮา
เลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆครับคุณผู้ชมครับ แน่ๆคำแนะนำที่มอบให้กับทั้งสองท่านทั้งน้องแตงโมและน้องต่ายผมเชื่อว่านะครับจะไปพัฒนาตัวเองขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการกับเราครับขอบคุณครับ เชิญพักได้เลยฮะ ได้เลยครับถามคุณเกรซดีกว่าทำไมถึงเลือกหนึ่งครับ
เพราะเขาทำให้เรารักเขาค่ะ
โอ้พี่
ผู้เข้าแข่งขันทุกคน
อ๋อครับผม
มีเวลา 3-4 นาทีที่ทำให้เรารัก
ครับ
แล้วก็ประเมินเสน่ห์ในตัวเขาได้นอกจากความสามารถแล้ว คุณมีพรสวรรค์ที่ เป็นตัวเองที่ฟ้าเขาให้คุณมา ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่รูปร่าง
แต่ไงแต่
ไม่มีสักอย่างเลยอ่ะ
แต่นอกจากนั้นคุณมีหมด
โอ้ ครับ
แล้ววันนี้พวกเราทุกคนก็รักหนึ่งนะครับ หนึ่งคือ1ใน12ท่านที่มีสิทธิ์เข้าไปคว้าเงินรางวัล 100,000 บาทครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเวทีแห่งนี้ยังคงเป็นพื้นที่รอนักสู้ฝันอีกเช่นเดียวกันอีก10ท่านที่เหลืออาจจะเป็นคุณก็ได้สมัครกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รู้สึกดีใจพูดไม่ออกครับแล้วก็ทุกคนที่เข้าประกวดวันนี้เก่งมากๆแล้วจะมีเก่งกว่าอีนี้อีกผมคิดว่านะ แต่ว่าผมก็จะพัฒนาแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่เพื่อเธอกับฉันได้รักเรา